ค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ค่ะพบกับนิทานกฎแห่งกรรมอีกแล้วนะคะ เรื่องราวอุทาหรณ์สอนใจดีๆในแง่มุมของบาปบุญคุณโทษนะคะ นิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะเราจะนำเสนอผลกรรมในเรื่องของความโลภนะคะค่ะเราลองมาฟังกันนะคะว่า ความโลภที่มาจากคุณหมอในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนั้น มันได้ส่งผลกรรมให้เขา รุนแรงเพียงไหน และคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาทำไปหรือไม่ ลองฟังดูนะคะ อ้าว ที่เนี่ยเขาเลิกกิจการกันตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ น้องสาวได้บุ้ยปากถามพี่ชาย ซึ่งขับรถไปรับมาจากสนามบิน แล้วก็ได้ผ่านมาอย่างสถานที่เคยคุ้นตา แต่เวลานี้มันกลับเปลี่ยนไป จนทำให้อดสงสัยไม่ได้ เมื่อเห็นโรงพยาบาลเอกชนขนาดเล็กที่เคยตั้งตระหง่านอยู่ตรงทางแยกเบื้องหน้านั้นปิดร้างไว้ อาคารที่ยังดูใหม่อยู่นั้น ดูเงียบเหงาหม่นหมองไปทันใด เมื่อมันร้างไร้ผู้คนเช่นนั้น เป็นปีๆแล้วมั้ง พี่ก็ไม่ค่อยได้ผ่านแถวนี้สักเท่าไหร่นะ ตั้งแต่ถนนวงแหวนตัดผ่านบ้านเราแล้วล่ะ เนี่ยก็หนีเขาซ่อมถนนหรอกนะไม่งั้นไม่ได้ผ่านมาทางนี้หรอกนะ ได้ยินแต่คนเขาบอกว่ามันปิดกิจการแล้ว แต่ก็ไม่นึกว่ามันจะเงียบเหงาน่ากลัวได้ขนาดนี้ วังเวงไม่น่าเชื่อเลยเนอะ ถ้าผ่านตอนดึกๆกว่านี้ อาจจะมีหลอนกันได้ ใช่อีกไม่นานน่ะก็คงจะมีพวกรายการผีๆมาขอถ่ายเป็นแน่ แง่ละจุดขายมันชัดเจนซะอย่างนั้นน่ะ พวกเพื่อนน้องเล่าว่าพ่อแม่พากันไปธุระดูที่ดินอะไรนี่แหละ พากันไปพักที่ตัวจังหวัดหนึ่งที่นั่นน่ะเขาดันเอาโรงพยาบาลอย่างเนี้ยไปปรับปรุงทำโรงแรมนะพี่ โหไปพักทีนะ จับไข้หัวโกรนกันทุกรายเลยแหละ เฮ้ย จริงดิคนมันทำเอาอะไรคิดวะน่ะคนไปพักก็เหมือนกันนะไม่รู้หรือไงว่าที่นั่นน่ะมันเป็นโรงพยาบาลเก่า แหมก็ใครจะไปรู้ล่ะพี่ อย่างเราเองถ้าอยู่ที่อื่นมาเที่ยวที่เนี่ย จะไปรู้เหนือรู้ใต้ได้ยังไง เห็นมันเข้าท่าเข้าทางดีอยู่กลางเมืองไปไหนก็สะดวกดีซะด้วยไม่ไกลสนามบินเท่าไหร่อีกต่างหากราคาก็ไม่แพง มันก็ต้องเข้าพักเป็นธรรมดา อีกอย่างนะมันก็ไม่ได้แปะป้ายบอกหน้าโรงแรมนี่นาว่าเคยเป็นโรงพยาบาลมาก่อนนะ มันก็จริงอยู่นะแต่โดยเซนส์นะว่าไหม เดินเข้าไปมันก็ต้องมีหนาวหนาวร้อนๆนิดนึงแหละ อย่างน้อยอ่ะก็ต้องมีกลิ่นแบบโรงพยาบาล มีเงาแห่งความตายอะไรเนี้ยอบอวลอยู่มั้ง โธ่พี่แล้วก็ พูดเป็นคนเขียนบทหนังผีไปได้ ใครมันจะไปมีเซนส์กันทุกคนล่ะคะ แล้วเรื่องกลิ่นเนี่ยนะกำจัดง่ายมาก กลิ่นโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ใช่แถวหน้าห้องผ่าตัดหน้าห้องฉุกเฉินจะไม่มีอะไรเล็ดลอดออกมาให้คนสะดุ้งกันหรอกค่ะ แล้วอีกอย่างโรงพยาบาลเอกชนเดี๋ยวนี้ มันมีกรรมวิธีหาเงินจากกระเป๋าคนรวยเยอะเขาพัฒนาไปจนถึงขั้นทำให้ดูเหมือนโรงแรมเข้าไปทุกวันอยู่แล้วนะเรื่องความน่ากลัวสยดสยองไม่มีโผล่มาให้เห็นหรอกพี่ แต่พี่ว่าโดยรูปทรงตึกมันก็น่าจะมีอะไรบอกได้บ้างแหละว่ามันเป็นโรงพยาบาลน่ะ มันก็ไม่เห็นจะต่างกันตรงไหนเลยนี่ พี่ลองเข้าไปดูดิโรงพยาบาลสมัยเนี้ยมีล็อบบี้มีเคาน์เตอร์กันทั้งนั้น มันจะไปต่างกันตรงไหนแถมชั้นบนๆน่ะมันก็ต้องมีห้องพิเศษยิบย่อยเหมือนโรงแรมไม่มีผิดใครมันจะไปเดาออกกันล่ะ เออเนอะ น้องพูดมีเหตุผลอย่างเนี้ยจะไปไหนแต่ละทีมันก็ต้องซักประวัติสถานที่กันหน่อยละ ไม่อยากมีเรื่องตื่นเต้นต้องทำกลางดึกนะ เผลอๆหัวใจวายตายคาที่ให้เป็นเกียรติประวัติเขาอีกก็แย่เลย ว่าแต่ว่าที่เนี่ยทำไมเขาเลิกกิจการซะแล้วคะพี่ น้องสาวซักต่อ เธอไม่ได้กลับมาบ้านนานแล้ว เมื่อเห็นอะไรผิดหูผิดตา จึงอดไม่ได้ที่จะซักไซ้ไล่เลียง ส่วนพี่ชายก็อยู่ที่นี่ตลอดเวลา หูตากว้างไกลถามอะไรก็รู้ไปหมด ก็เจ๊งนะสิ ง่ายๆแค่เนี้ย แหมนึกว่าจะมีอะไรลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนให้มีเรื่องเอามาขบคิดเล่นมั่ง เจ๊งหนึ่งกรรมสนองหนึ่งซับซ้อนพอหรือยังล่ะ เจ๊งนะพอรู้พี่สภาพเศรษฐกิจอย่างเนี้ยถ้าไม่เจ๋งจริงก็เอาตัวไม่รอด แต่ตระกูลเนี้ยเขาออกจะล่ำซำกันไม่ใช่เหรอพี่แถมเป็นหมอกันทั้งตระกูลมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ สร้างชื่อกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดอะไรน่ะ จะมาเจ๊งเอาง่ายๆได้ยังไง แล้วคนเป็นหมอเนี่ยพระเจ้าก็สร้างมาอย่างพิเศษแล้วคนธรรมดาเนี่ยเป็นได้ที่ไหนกันจะต้องมีบุญแล้วก็มีสมองอันชาญฉลาดเท่านั้นถึงจะเป็นได้ และที่สำคัญหมอก็จะต้องรู้เรื่องกรรมดีกรรมชั่วมากกว่าใครเพื่อน ถึงจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้มากกว่าอาชีพอื่นๆมันจะได้บุญมากกว่าบาปสิคะพี่แล้วกรรมมันจะสนองได้ยังไงล่ะ เอายายคนนี้ เรื่องบุญเรื่องกรรมเนี่ยมันซับซ้อนอธิบายให้เห็นภาพกันยากนะ มันต้องใช้เวลาในการสะสมและอะไรๆมันก็เป็นปัจจัยให้ทำธุรกิจล่มได้ทั้งนั้นแหละ ยิ่งคนที่เป็นหมออยู่ดีๆนะแล้วมาทำธุรกิจก็ไม่ได้รับการยกเว้นเรื่องเจ๊งๆหรอกนะ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะตระกูลเขาออกดูจะมั่นคง คนในตระกูลเขาก็ดูดีกันทุกคน ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วคนเรานะถ้ากรรมมันมาถึงตัวไม่ช้าก็เร็ว มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ แล้วเบื้องลึกคนตระกูลเนี้ยก็อย่างรู้ๆกันน่ะหน้าเลือดกันตั้งแต่ยังเป็นแค่คลินิกสมัยโน้นแล้ว แล้วอย่างเนี้ยจะเอาบุญที่ไหนมาต่อช่วยชีวิตคนก็ส่วนหนึ่งแต่รีดเลือดคนจนก็ส่วนหนึ่งมันน่ะไม่เกี่ยวข้องกันหรอกนะ อ้าวเขายังมีขูดรีดกันอยู่อีกไงพี่นึกว่ามันจบไปตั้งแต่รุ่นตารุ่นยายเราแล้วนะ พวกรุ่นหลานนี่แหละหนักกว่ารุ่นก่อนๆไม่รู้กี่เท่า เขาว่ากันว่าที่เจ๊งๆกันเนี่ยนะ ก็เพราะมันน่ะเลี้ยงไข้คนไม่บรรยะบรรยังในการรีดเลือดคนที่เขากำลังลำบากนี่แหละ แล้วสองพี่น้องก็นิ่งเงียบไป ต่างคนต่างนึกไปถึงเรื่องราวในอดีตของคนในตระกูลนี้ เพราะตั้งแต่รุ่นตารุ่นยายซึ่งรู้จักครอบครัวหรือคนในตระกูลนี้เป็นอย่างดีเพราะว่าพื้นเพอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันมา เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน เมื่อมีเพื่อนเป็นหมอเวลาเจ็บป่วยก็ต้องนึกถึงกันเป็นคนแรก แล้วก็ยังแนะนำใครต่อใครให้ไปหาหมอคนนี้กันด้วย เมื่อเขามาเปิดคลินิก คำแนะนำปากต่อปากจึงทำให้จำนวนคนไข้ของหมอคนนี้มากขึ้นและมากขึ้น จากคลินิกห้องแถวเล็กๆก็ได้กลายเป็นตึกแถวแล้วก็กลายมาเป็นอาคารเดี่ยว จนกลายมาเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็ก ในคนรุ่นหลานๆในที่สุด ตอนที่ยายป่วยจนคนในครอบครัวต้องประสบกับความทุกข์ยากกันในคราวนั้น ด้วยความที่เชื่อในคุณความดีของอาชีพที่สูงส่งนี้ แล้วก็เชื่อว่า คนที่เคยเห็นเห็นกันรู้จักกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนั่นแหละ เชื่อว่าเขาจะไม่มีวันทำร้ายกันเองและเขาจะต้องดูแลอย่างดีแน่ๆยายถึงได้มาจบชีวิตลงอย่างง่ายๆแบบนั้น ตามประสาคนแก่ ยายมักจะคิดว่าตัวเองป่วยเป็นโน่นนี่เสมอ และคนที่จะให้คำตอบ และอาการป่วยได้ดีที่สุด ก็หมอคนนี้แหละ เพราะหลังเกษียณแล้วเขาก็มาประจำที่คลินิกของตัวเองตลอด ยายก็จะเที่ยวไปหาประจำ เพราะหมอนัดดูอาการทุกอาทิตย์ แล้วก็ได้ยามากินอยู่เรื่อยๆ จ่ายเงิน 200-300 ต่อครั้ง กินมาเป็นปีๆ ก็ไม่หายสักที ใครก็ไม่ได้เอะใจ เพราะคิดว่าอยู่ใกล้หมอแล้ว มีนัดกับหมออยู่เรื่อย ถ้ายายเป็นอะไรนักหนา หมอก็ต้องรู้ก่อนเป็นคนแรก และต่างก็คิดว่า คนแก่ก็ต้องท้องอืดท้องเฟ้อเป็นธรรมดา พอมาหนักจวนตัว ถึงขั้นกินอะไรไม่ลง ปวดท้องทุรนทุรายแล้วก็อาเจียนเป็นเลือดแล้ว ที่บ้านจึงได้นำส่งโรงพยาบาล เมื่อที่โรงพยาบาลตรวจอย่างละเอียด จึงได้รู้ว่า ยายเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร ซึ่งเป็นระดับสุดท้ายแล้ว ยายมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน หลังจากนั้นทุกคนเสียใจมาก หันไปโทษเคราะห์กรรม มากกว่าจะมาโทษหมอ อันที่จริง ถ้ายายไปหาหมอบ่อยขนาดนั้น และหมอสนใจอาการป่วยของยายอย่างจริงจัง ด้วยวิชาชีพของเขา เขาก็ย่อมต้องรู้อาการเช่นนี้ มันหมายถึงอะไรได้บ้าง เขาควรจะบอกให้ยายไปตรวจให้ละเอียดที่โรงพยาบาล แต่เขาไม่เคยทำ ไม่เคยบอก ยายไม่ได้เป็นรายแรกที่ต้องจากไป มีคนไข้อีกหลายราย รักษาตัวกับหมอคนนี้เป็นปีๆ และพอรู้ตัว ก็อาการหนักจนรักษาไม่ได้ ไปไม่รอดแล้วทุกคน หลายคนบอกว่า คลินิกนี้เลี้ยงไข้ เพราะเมื่อใดที่เขาบอกให้คนป่วยไปตรวจที่โรงพยาบาล นั่นก็เท่ากับว่า คลินิกของเขาจะเสียรายได้ประจำไปทันที เขาจึงไม่เคยบอกให้คนไข้คนไหน ให้ไปตรวจที่โรงพยาบาล มีแต่ออกใบนัด ให้มาหาที่คลินิก แล้วก็กินยารักษาตัวไปเรื่อยๆ ซึ่งโรคบางโรค ลำพังแค่กินยาอย่างเดียว มันก็รักษาไม่หาย หลังจากที่ยายตายไปแล้ว ทุกคนที่หมู่บ้านของสองพี่น้อง ก็เสื่อมศรัทธาในหมอคนนี้ เช่นเดียวกับคนในหมู่บ้านอื่นๆ ที่ประสบเหตุคล้ายๆกัน แต่คนที่เชื่อมั่นในตัวหมอยังมีอยู่ คลินิกจึงดำเนินต่อไปได้ และเมื่อลูกๆของเขาทั้ง3คน ซึ่งล้วนเรียนจบมาเป็นแพทย์ ดำเนินตามรอยเท้าพ่อ คลินิกจึงขยายตัวใหญ่ขึ้น ลูกๆทั้ง3คน คอยวิ่งรอกช่วยพ่อทำงานที่คลินิก เรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมา จนคลินิกขยายตัวใหญ่ขึ้น ตอนที่ยังทำเป็นคลินิกอยู่นั้น ด้วยชื่อเสียงที่ดูดีในวงกว้าง ใครมาหาหมอที่คลินิกนี้ ก็จะกลับไปบอกว่าถูกกับตน ซึ่งทำให้ใครก็ต้องพากันมา ด้วยคนตามต่างจังหวัด มักจะเชื่อคำพูดปากต่อปากกัน และคนส่วนใหญ่ก็จะชอบตระเวนหาหมอตามคลินิก แทนที่จะไปโรงพยาบาล จนกว่าจะเจอหมอที่ถูกกับโรคของตน ซึ่งก็เท่ากับเอาชีวิตเข้าเสี่ยง ข้ออ้างที่ไม่ยอมไปโรงพยาบาลประจำจังหวัดของคนสมัยนั้น ก็จะมีเยอะแยะ โรงพยาบาลน่ากลัว ไม่ชอบรอ ไม่ชอบคนเยอะ ไม่ชอบพยาบาลดุ ไม่ชอบหมอดุ และถ้าต้องป่วยถึงขั้นผ่าตัดจริงๆ จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายให้ เพราะสมัยนั้น เงินพันเงินหมื่น ก็หายากจะตายอยู่แล้ว คนสมัยนั้นจึงชอบไปหาหมอที่คลินิก ยอมเสียเงิน 300-400 แลกความสบายใจ ว่าอย่างน้อย ตนก็ได้ไปหาหมอแล้ว และมีความหวังว่าจะต้องหาย เหมือนเช่นครอบครัวของสองพี่น้อง เคยเชื่อและบอกใครต่อใครให้ไปหาหมอที่นั่นนั่นแหละ จะด้วยหวังดีต่อเพื่อนมนุษย์ เห็นเขาเจ็บป่วย ก็อยากให้ได้รับการรักษาที่ดี ถูกจุด เหมือนกับที่ตัวเองเคยเป็นในช่วงแรกๆ แม้กว่าจะรู้ตัวว่าถูกหลอก ให้จ่ายเงินเพื่อกินยาอะไรไม่รู้ มันก็สายเกินการแล้ว แต่ในช่วงที่ลูกๆของหมอมาช่วยงานที่คลินิกนั้น งานของพวกเขาก็ดูชุกมาก และการรักษาของหลายหมอ ก็ทำให้พวกคนไข้มั่นใจขึ้น พากันมาแล้วก็บอกต่อๆกันไป ว่าที่นี่มีหมอที่ถูกกับตนแล้ว แม้จะหายบ้างไม่หายบ้าง แต่คนส่วนใหญ่ก็เชื่อใจ แล้วก็ไว้ใจคนตระกูลนี้ พอกิจการไปได้ดี จากคลินิกขนาดใหญ่ก็ได้เปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลเอกชนขนาดเล็กในที่สุด โรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้ ได้สร้างความสนใจให้กับชาวบ้านไม่น้อย เพราะสมัยนั้นยังไม่มีโรงพยาบาลเอกชนที่ไหนให้เห็น ที่สำคัญมันดูไม่น่ากลัว เพราะว่าตัวตึกทันสมัย ไม่ได้ดูทึบทึมเหมือนโรงพยาบาลประจำจังหวัดที่ชาวบ้านคุ้นเคยกัน ทั้งพยาบาล หมอและเจ้าหน้าที่พูดเพราะๆกันทุกคน แม้บางคนจะอยู่โรงพยาบาลประจำจังหวัดด้วย แต่พอมาประจำที่นี่ก็จะเปลี่ยนบุคลิกไปอย่างง่ายๆ คนที่ไปเจอหมอคนเดียวกัน แต่ต่างสถานที่นั้น มันกลับออกมาเล่าให้ฟังกันว่า ดูราวเป็นคนละคน และในช่วงแรกๆ ชาวบ้านจึงเห่อของใหม่ ค่ารักษาก็ไม่แพงนัก และเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ ก็จะปฏิบัติต่อชาวบ้านเหมือนเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน คนจึงติดโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้มาก และพอเริ่มติด เรื่องราวก็เริ่มมีมา ตอนใหม่ๆเปิดนะ ก็เห็นว่าคนติดเยอะไม่ใช่หรือไงพี่ น้องน่ะยังจำได้ว่ายังเคยไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลนี้อยู่แหละ แต่สมัยนั้นน่ะมันดีจริงๆนะพี่นะ ใช่ มีแต่คนพูดถึง ตอนนั้นน่ะพ่อเราปวดท้องดิ้นพลาดพลาด แม้จะจำได้ว่ายายเคยตายยังไง มันก็ยังนึกไม่ออกอยู่ เมื่อนึกถึงว่าจะทำยังไงให้พ่อหายเร็ว ชื่อโรงพยาบาลนี้ก็โผล่มาทันที เพราะถ้าพาไปโรงพยาบาลประจำจังหวัด พ่อก็ต้องไปนอนดิ้นทรมานแค่ไหนกว่าจะได้ตรวจ พี่กับแม่คงหัวใจวายตายไปก่อนแล้วล่ะ พอพ่อปวดท้อง พี่ก็พาไปหาหมอ หมอก็ตรวจปุ๊บ ตรวจเสร็จก็บอกว่าเป็นไส้ติ่ง ก็เข้าห้องผ่าตัด อยู่ 2-3 วันก็กลับบ้านได้ มันเลยทำให้คนเล่ากันไปอีกว่าที่เนี่ยมันดีจริงๆ แม้จะต้องจ่ายค่ารักษาสูงลิ่ว แต่มันก็คุ้ม สำหรับเราอ่ะ ขอให้หายป่วย ขอให้ได้รับการดูแลรักษาที่ดีมันก็พอแล้วล่ะ แล้วที่เนี่ยมันเริ่มมาแย่ตรงไหนล่ะพี่ ก็มาแย่ตรงคนเริ่มติดนี่แหละ ค่าบริการก็เริ่มโหดหนักเข้าไปทุกที แล้วพี่ชายก็เริ่มเล่าถึงเรื่องราวที่ตัวเองได้ยินได้ฟังมาให้น้องสาวฟังต่อถึงกรรมวิธีที่โรงพยาบาลแห่งนี้ทำกับคนไข้ คนที่เขาเดือดร้อน ทุกกาย ทุกใจ พากันมาหา แต่กลับต้องเป็นทุกข์ เพราะค่ารักษามหาศาล บางคนถึงกับต้องเป็นหนี้เป็นสินกันเลยทีเดียว อย่างมีคนไข้ท้องอืดธรรมดามาหาหมอ พอเข้าพบหมอ ให้ตรวจ หมอก็บอกว่าเป็นโรคลำไส้อุดตัน แล้วอธิบายว่ามันหมายถึงการเป็นโรคร้ายแรงอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกในลำไส้ ในกระเพาะอาหาร หรือเป็นอาการเบื้องต้นของมะเร็งทางเดินอาหาร คำอธิบายของหมอ มักจะทำให้คนไข้กลัว ที่สุดก็จะถูกหมอพูด แกมบังคับให้นอนโรงพยาบาล แล้วขอใช้อุปกรณ์พิเศษตรวจกระเพาะอาหาร หรือว่าส่วนอื่นๆต่อไป ซึ่งส่วนใหญ่พอตรวจเช็คแล้วว่าไม่เป็นอะไร ก็สบายใจดี แต่พอได้เห็นบิลค่ารักษาที่ออกให้จากโรงพยาบาลนี้แล้ว คนไข้ก็แทบช็อกตายไปเลยก็มี ค่ารักษาเป็นหมื่นๆ ไม่มีก็จำเป็นต้องหามาประเคนให้ เมื่อไม่มีเงินมา เขาก็ไม่ยอมให้กลับบ้าน ยิ่งนอนรักษาตัวอยู่ ค่ารักษาก็ยิ่งเพิ่มพูน โรงพยาบาลนี้มีแต่ได้กับได้ ส่วนคนไข้ก็เสียเงิน เสียใจ แล้วก็เสียความรู้สึกไปตามๆกัน พอคนเริ่มรู้ว่าค่ารักษามหาโหด โรงพยาบาลก็เปลี่ยนกรรมวิธีใหม่ หลังจากวินิจฉัยโรคเสร็จ ก็จะบอกประมาณการค่าใช้จ่ายให้มั่วๆ ให้ดูแล้วถูกๆไม่มีอะไรให้เป็นเงินที่คนไข้และญาติพอรับได้ แต่เวลาถึงตอนจ่ายจริง คนไข้ก็ต้องตาเหลือกเพราะมันขึ้นราคาจากที่เคยบอกไว้แต่แรกพอซักถาม ก็บอกแต่ว่า ราคาที่บอกไปนั้นไม่ได้รวมค่ายาหรือว่าค่ายาต่างหาก แต่ค่ายาต่างหากนี่แหละ ที่ทำให้คนไข้เถียงไม่ขึ้น งงงันเพราะไม่รู้ว่า ระหว่างนั้นตนใช้ยาอะไรไปบ้าง ไม่ได้มีความรู้เรื่องยายังไม่พอ ยังเถียงเขาไม่ได้อีกต่างหาก ในเมื่อมีชีวิตอยู่ในกำมือเขาแล้ว เขาว่ายังไงก็ต้องว่าตามนั้น คนไข้อะนะ จะไปกู้หนี้ยืมสิน จนไปมีปัญหาถึงขั้นบ้านแตกสลายขาด มันเป็นเรื่องของคนไข้เองอยากมารักษาที่นี่ทำไม รู้ๆอยู่แล้วอย่างไรว่ามาถึงที่นี่แล้วมันก็ต้องจ่าย ผีมาถึงป่าช้าแล้วยังไงก็ต้องเผา ไม่มีก็ต้องหามาให้ได้ บางคนเกิดมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นเงินหมื่นเลยนะ เพิ่งมาเคยเห็นก็ตอนไปเอาลูกเอาเมียออกจากโรงพยาบาลนั่นแหละ ไปเสียดอกให้เจ้าหนี้ตั้งเท่าไหร่ต้องทำงานใช้หนี้ไปอีกกี่ปี เป็นเรื่องที่โรงพยาบาลไม่ขอมีส่วนเกี่ยวข้อง ฮะ มันโหดจริงๆนะพี่ น้องสาวกล่าวขึ้นมา และคนที่เป็นพี่ชายก็ได้เล่าต่ออย่างผู้รู้จริง ยังมีอีกนะ ว่ากันว่าวิธีการหากินของโรงพยาบาลแห่งนี้มันง่ายมาก เหมือนการปิดประตูตีแมวยังไงอย่างนั้นเลย โดยการเอาเอกสารมาให้เซ็นว่ายินยอมให้ทำโน่นทำนี่ ตามระเบียบแล้วก็วิธีการของโรงพยาบาล แล้วทีเนี้ยจะเอาอะไรมาเถียงเขาได้ เราไปเซ็นรับซะแล้วนี่ ในทางกฎหมายจะไปทำอะไรเขาได้ และทีเนี้ยเวลาเรามีคนป่วยหนักคนที่เรารักด้วยนะ หมอบอกว่าจะต้องโน่นนี่นั่นอย่างน้อยเขาก็ต้องเอาเอกสารมาให้เซ็น ในวินาทีนั้น ใครมันจะมีกระจิตกระใจไปอยากอ่านก็เซ็นเซ็นมันไป พอต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลเท่านั้นแหละ ไข้ขึ้นลมจับ โถทำไมน่าสงสารอย่างนั้นล่ะ ยังมีอีกมีวิธีเล่นกับคนไข้ที่ใกล้จะถึงความตายก็มีนะ อย่างคนเป็นโรคหัวใจนั้นง่ายมากๆเพราะพวกนี้ชอบมาอ้างว่าถ้าหมอไม่ช่วยเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้มันต้องตายแน่นอน ไม่มีทางย้ายโรงพยาบาลทัน ดังนั้นถ้าโรงพยาบาลเรียกร้องเงินเป็นแสนสองแสนบาท มันก็ต้องจ่ายถูกไหมล่ะ เฮ้ยยิ่งฟังก็รู้สึกแย่ นั่นมันสมัยก่อนแต่โชคดีนะที่คนสมัยนี้เขามีทางเลือกเยอะแยะ ค่ารักษาโรงพยาบาลรัฐก็ไม่โหดขนาดนั้น รักษาฟรีได้คนที่เขายอมจ่ายประกันชีวิตก็มีเยอะ คนน่ะเขาจึงไม่เดือดร้อนหนักเหมือนสมัยก่อน มิน่าล่ะโรงพยาบาลนี้ถึงเจ๊งหากินกับใครเขาไม่ได้แล้วสิ น้องสาวพูดแล้วนึกไปถึงตัวตึกที่ถูกทิ้งร้างซึ่งตั้งทะมึนอยู่เบื้องหลัง มันหลายอย่างนะ ความจริงถ้ายังเปิดให้บริการอยู่ มันก็ยังมีคนไปรักษาตัวอยู่นั่นแหละ แต่ที่มันอยู่ไม่ได้ก็เพราะว่ามันไม่มีใครไปบริหารแล้วมันก็เลยเจ๊งสนิทไง อ้าวแล้วตัวหมอแกไปไหนล่ะพี่ลูกๆอีกล่ะเป็นหมอตั้ง3 คนจะไม่มีใครสักคนเลยหรือไงที่มาบริหารให้อ่ะ ถ้าเป็นเราก็ต้องนึกเสียดายนะสมบัติของตระกูลแท้ๆ ไม่เหลือแล้ว คนที่เหลือก็ไม่สมประกอบ ถึงได้บอกว่ากรรมสนองไงล่ะ เฮ้ยหมดเลยเหรอ กรรมมันสนองขนาดนั้นเลยเหรอพี่ถึงขั้นไม่เหลือให้ทำพันกันเลยเนี่ยนะ ก็แง่ละ ทำไว้เยอะนี่นา แต่ผู้เป็นพ่อน่ะนะ เห็นว่านอนเป็นผักอยู่ที่โรงพยาบาลที่ไหนสักแห่งนี่แหละ ส่วนเมียน่ะตายไปนานละ โชคดีของแกปะที่ไม่ต้องมาอยู่รับรู้เรื่องล่มสลายของลูกๆมันคงจะบาดหัวใจน่าดูเลย อ้าวแล้วลูกๆเขาทั้ง3 คนล่ะ ทั้ง3 คนนั่นเหรอเป็นอย่างนี้ ตอนโรงพยาบาลยังเปิดอยู่นะเห็นว่าหลังๆนะมีเรื่องยักยอกกันยกใหญ่โกงกันเองระหว่างพวกพี่น้องอ่ะ ก็เลยขัดแย้งกันเองเลยถล่มกันเอง ในโรงพยาบาลน่ะแบ่งกันเป็นก๊กเป็นเหล่า และอย่างเงี้ยมันจะไปรอดหรือไงล่ะ ไม่มีใครตั้งใจทำงานรักษาคนไข้ซักคน นอกจากจะหาเรื่องแกล้งกันเนี่ยพอมีคนตายเพราะการรักษาผิดพลาดนะ บางก็โยนขี้กันไปขี้กันมาอยู่นี่แหละ อ้าวอย่างนี้คนไข้ก็ซวยดิ ก็ซวยนะสิแล้วอย่างเนี้ยใครมันจะกล้าไปรักษาตัว ไม่รู้เมื่อไหร่จะต้องตกเป็นเครื่องมือของหมอพี่น้องพวกเนี้ย ที่หาเรื่องกันอยู่นั่นแหละ เรื่องเนี้ยมันก็อื้อฉาวไปเรื่อยๆจนมีหมอคนหนึ่งถูกฆ่าตาย อีกคนก็ประสบอุบัติเหตุไม่ถึงตายนะแต่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว แต่คนก็ว่ามันเป็นการฆาตกรรมยังมีคดีความกันอยู่เลยนะแต่ตำรวจน่ะคงจะงงเพราะว่าไม่รู้จะไปสืบสาวเอาอะไรจากไหน คงอยากปิดคดีจะตายละแต่ปิดไม่ลง อ้าวทำไมล่ะ ก็มันไม่มีเจ้าทุกข์นี่หว่าเล่นกันไปหมดแถมไม่พอคนที่ยังอยู่ก็ให้การอะไรไม่ได้ คนที่พูดได้ก็พูดไม่เป็นภาษาคน คนที่รู้เรื่องก็พูดไม่ได้ได้แต่กรอกตาตำรวจจะไปทำงานได้ไงล่ะทีเนี้ยเจอแต่คนไม่สมประกอบแบบเนี้ย ว่าแต่ว่าแล้วทำไมพี่ถึงได้รู้ลึกรู้จริงขนาดนี้ล่ะ น้องสาวสงสัยในตัวพี่ชายขึ้นมาทันที ตัวพี่ชายก็เลยยักคิ้วแผลบ ให้เห็นทางด้านข้างเพราะเขายังขับรถอยู่ จึงจ้องเขม็งไปยังทางข้างหน้า ซึ่งบัดนี้ใกล้เวลาเที่ยงคืนเข้าไปทุกทีแล้ว น้องน่ะลืมไปแล้วหรือไงว่าพี่สะใภ้ตัวเองน่ะเป็นพยาบาลมาก่อน แล้วไงล่ะพี่สิน่ะเขาลาออกจากการเป็นพยาบาลมาตั้ง10 ปีแล้วนี่นา อย่าบอกล่ะว่าเคยไปทำงานที่โรงพยาบาลนั้นไม่เห็นน้องรู้เรื่องเลย จะรู้ได้ยังไงเมื่อ5 ปีก่อนช่วงที่เด็กๆไปเข้าโรงเรียนแล้วอ่ะเขาเหงามั้ง เลยไปรับจ็อบที่นั่นแต่ทำได้แค่3 อาทิตย์ก็ต้องเพ่นออกมาเลย เนี่ยยังปิดเป็นความลับสุดยอดเลยนะไม่กล้าไปบอกใครที่ไหนเลยว่าเคยไปทำงานที่นั่นมาน่ะ อ้าวทำไมล่ะคะ ก็กลัวมีคนมาสัมภาษณ์เขามั้ง ถ้าให้พี่ทายนะ กลับไปเนี่ยน้องคงล็อกตัวเขาเพื่อรีดข้อมูลเขาเอาไปเขียนนิยายหากินแหงเลย เขาต้องรู้แน่ว่าพี่เนี่ยปูดเรื่องนี้ให้น้องฟัง แหงล่ะ พี่สิเนี่ยไม่รอดมือน้องแน่ๆ ขอบคุณนะคะพี่ที่มีข้อมูลดีๆแบบเนี้ย ดันอุบเงียบเอาไว้นานสองนาน แล้วทำไมพี่สิอยู่ได้แค่3 อาทิตย์ล่ะคะ ปกตินะเขาเป็นหญิงอึดหัวใจแกร่งดีนี่นา โถแค่3 อาทิตย์เขาก็เครียดทุกวันนะเพราะมันยิ่งกว่าในนรกซะอีกบรรยากาศก็เครียดคนก็เครียดแถมผีดุอีกต่างหาก ผี เออสิผีเพ่นพ่านเต็มโรงพยาบาลไปหมด พี่ยังล้อเขาเลยนะว่า เป็นพยาบาลอะไรกลัวผีเขาก็บอกว่า ผีที่นั่นไม่ใช่ผีธรรมดาแต่เป็นผีที่มีความอาฆาตแค้นน่ะ คงเป็นคนตายทั้งๆที่ยังสาปแช่งคนตระกูลนี้อยู่เลยไม่ยอมไปผุดไปเกิดที่ไหนกันสักที พี่ชายตอบพลางเหลียวซ้ายแลขวาลอกแลก ทำท่ากลัวขึ้นมาจริงๆเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เขามีพี่น้องกัน3 คนไม่ใช่หรือไง และอีกคนละไปไหน อ้าวน้องไม่ได้ข่าวหรือไง หมอที่เพิ่งโดดตึกตายไปเมื่อ 4-5 ปีก่อนนั่นไง ลืมไปเลย เขาโดดตึกนั่นเลยใช่ไหม ใช่ คนวงในเนี่ยลือกันให้แซดว่าทายาทคนสุดท้ายอะนะเขาถูกผีจับโยนลงมา พวกที่มีอันเป็นไปกันหมด ก็เพราะกรรมที่ได้ทำไว้กับคนไข้ทั้งหมดนั่นแหละมันสนองเอา เจตนาทำด้วยนะดันชอบเลี้ยงไข้เหมือนเลี้ยงผีไว้ฆ่าตัวเอง ไว้ทำลายล้างตระกูลเลยนี่นา แต่ตำรวจบอกว่าเขากินยากล่อมประสาทแล้วก็ฆ่าตัวตาย น้องสาวนึกถึงตัวตึกทะมึนนั่นแล้ว เธอก็จินตนาการภาพเหตุการณ์ในขณะนั้นตามได้อย่างไม่มีอะไรขาดตกบกพร่อง มันน่าจะเป็นฉากที่น่ากลัวที่สุด ในนิยายเรื่องต่อไป ที่เธอจะเขียนขึ้นมาเลยทีเดียว โอ้ยถึงบ้านเราสักทีลงมาเถิดแม่คุณแล้ววันหลังถ้าให้พี่ไปรับตอนดึกๆอะไรอย่างนี้แล้วก็อย่าได้มาชวนคุยเรื่องอะไรแบบนี้อีกนะหัวใจจะวายว่ะ พี่ชายโอดครวญ ก่อนที่จะหิ้วกระเป๋าเดินทางของน้องสาวเดินนำหน้าขึ้นบ้านไป ส่วนเจ้าของกระเป๋าผู้มีสีหน้ายิ้มกริ่มอย่างพึงพอใจนั้น เหลือบดูนาฬิกาข้อมือ พลางคิดว่า เวลาใกล้ตีหนึ่งขณะนี้ มันจะดึกไปไหม ถ้าจะขอร้องให้พี่สะใภ้ มาเล่าเรื่องโรงพยาบาลนั้นให้ฟัง